สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องตัวประกอบ เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดปุ่ม Super Thanks หรือสนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิกช่องของเรา ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ ห้าสิบเจ็ด วันต่อมา ในเรือนของอูฉิง เทียนฉี อูฉิงมองศิษย์ที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้าตน เอ่ยเรียกเสียงเบา อาจารย์ ศิษย์อกตัญญู เพิ่งกลับมาจากแดนลับก็คิดจากข้างกายท่านผู้เฒ่าไปอีกแล้ว หลิวเทียนฉีพูดจบพลันมุ่นคิ้ว ก่อนหน้านี้ เขาแจ้งเรื่องราวในบ้านกับอูฉิงเรียบร้อย ฉะนั้น ความเป็นไปในครอบครัวตน อูฉิงย่อมรู้ชัด จะไปจินโจวหรือ เห็นศิษย์มีสีหน้าตัดใจไม่ลง อูฉิงถามเสียงเบา ขอรับ บิดาไม่รู้อยู่แห่งหนใด เทียนฉียากสงบใจได้จริงๆ ดังนั้น เทียนฉีจึงได้แต่กราบลาอาจารย์ไปจินโจว ตามหาที่อยู่ของท่านพ่อกับอาอันขอรับ พูดถึงตรงนี้ หลิวเทียนฉีขมวดคิ้วแน่น ไม่รู้ว่าสถานการณ์ของบิดาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง อืม ไปเถิด เจ้าเป็นคนกตัญญู หากให้เจ้าฝืนอยู่ที่อวินโจวอาจทำให้เจ้ายิ่งทุกข์ทรมาน จะมากหรือน้อย อูฉิงก็เข้าใจสิทธิ์ของตนอยู่บ้าง เขารู้ เทียนชีเสียมารดาตั้งแต่เล็ก อยู่ด้วยกันกับบิดาสองคน พ่อลูกมีความผูกพันลึกล้ำอย่างที่สุด คราวนี้บิดาของเทียนฉีถูกยอดฝีมือลึกลับพาตัวไป ในฐานะบุตร เทียนฉีย่อมไม่มีทางรั้งอยู่ต่อ ขอบพระคุณอาจารย์ที่เข้าใจ หลิวเทียนฉีก้มศีรษะ โขกศีรษะคำนับอูฉิงสามหน ลุก ขึ้นเถิด อูฉิงพูดพลางพยุงเขาขึ้นมา อาจารย์ ศิษย์ไปครานี้ ไม่ทราบว่าเมื่อใดถึงกลับมาได้ ศิษย์ตัดใจจากอาจารย์ไม่ลงจริงๆ เฮ้อ หัวใจของเจ้าอาจารย์รับรู้ ไปเถิด บิดารอเจ้าอยู่ กำลังจะจากลา อาจารย์ไม่มีของดีอันใดมอบให้ นี่เป็นตำราลับอักขระยันต์ขั้นสี่ เจ้าพรสวรรค์เหนือใครในศาสตร์ยันต์ พกตำราเล่มนี้ติดตัวไว้เสีย ศึกษาให้มากสักนิด ดูให้มากสักหน่อย พอไปถึงจินโจวแล้วหาหมึกยันต์ขั้นสี่ได้ เจ้าก้อยลองยันวิเศษขั้นสี่ในตำราลับนี่ดู ขอบพระคุณอาจารย์ยิ่ง หลิวเทียนฉียื่นมือไปรับตำราลับที่อาจารย์มอบให้อย่างนอบน้อม ตำราลับอักขระยันต์ขั้นสี่ที่อวินโจวเป็นสมบัติท่ามกลางสมบัติอย่างแท้จริง โดยทั่วไปล้วนเป็นความลับในตระกูลที่ไม่ถ่ายทอดต่อ จึงไม่มีทางถ่ายทอดให้คนนอกง่ายๆ แต่อาจารย์กลับมอบตำราลับล้ำค่าเช่นนี้ให้ตน ในใจหลิวเทียนฉีซาบซึ้งยิ่งนัก อืม ไปเถอะ อูฉิงโบกมือ ส่งสัญญาณให้หลิวเทียนฉีออกไป อาจารย์ ครั้งนี้ไปแดนลับเหิงอวี ศิษย์กับเสี่ยวรุ่ยพบสัตว์อสูรขั้นสี่ตัวหนึ่ง นี่คือหนังสัตว์อสูร ศิษย์มอบให้อาจารย์ตอบแทนพระคุณ อาจารย์เก็บไว้ให้อาจารย์ใหญ่เฮยหลอมอุปกรณ์อาคม ที่เหมาะมือสักชิ้น เธอขอรับ หลิวเทียนฉีพูดพลางเอาหนังตัวนิ่มสีน้ำเงินผืนนั้นออกมา ส่งมาตรงหน้าอูฉิง ไม่ หนังสัตว์อสูรขั้นสี่นี่ อย่างไรเจ้าเก็บไว้เถอะ เจ้าจะไปจินโจวโดยสารนาวาข้ามสวรรค์ต้องการศิลาทิพย์ไม่น้อยเชียว เจ้าเอาหนังสัตว์อสูรนี่ไปขายได้ ไม่ขอรับ อาจารย์มีบุญคุณอบรมศิษย์มา นี่เป็นของตอบแทนบุญคุณอาจารย์ของศิษย์ หวังว่าอาจารย์จะรับไว้ หลิวเทียนฉีพูดพลางคุกเข่าลงอีกหน เห็นหลิวเทียนฉีจริงใจเช่นนี้ อูชิงถอนหายใจแผ่วเบา เอาล่ะ ในเมื่อเป็นใจกตัญญูของเจ้า อาจารย์จะรับไว้ อูชิงพูดก่อนรับหนังสัตว์อสูรสีน้ำเงินมา ศิษย์กราบลาอาจารย์ หลิวเทียนฉีโขกศีรษะคำนับอีกครั้ง ลุกขึ้นช้าๆ ออกไปจากเรือนของอูฉิง อูฉิงยืนอยู่ในเรือนมองแผ่นหลังของศิษย์ เขามองอยู่เนิ่นนาน เทียนชีเป็นเด็กมีแววในการเรียนยันคนหนึ่ง หวังว่าเขาจะเดินทางปลอดภัย ตามหาบิดาของเขาที่จินโจวพบ เมื่อบอกลาอูฉิงเสร็จ หลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยถึงออกจากวิทยาลัยเซิ่งตู ยังมีศิลาทิพย์อีกเท่าไหร่หรือ หลิวเทียนฉีมองคนรักข้างกายแล้วถามเสียงเบา ไม่ถึงหนึ่งหมื่น เฉียวรุ่ยพูดอย่างกลัดกลุ้มเล็กน้อย ในใจคิดว่าศิลาทิพย์ไม่พอใช้จริงๆหน อ่ะ น้อยเกินไปแล้ว เอาเช่นนี้เถอะ พวกเราเอาสมุนไพรทิพย์ ผลึกอสูรและหนังสัตว์อสูรที่ไม่ได้ใช้จำนวนหนึ่ง ที่หาพบในแดนลับไปขายให้หมดกัน อยู่บ้านเป็นยาจกเดินทางเป็นเศรษฐี อย่างไรก็ไม่อาจพกศิลาทิพย์ไม่กี่พันก็เดินทางได้กระมัง อืม เอาสิ เฉียวรุ่ยพยักหน้า คิดว่าออกจากบ้านไม่มีศิลาทิพย์ ช่างไม่เหมาะเกินไป ทั้งสองคนแบ่งสมุนไพรทิพย์ ผลึกอสูรและหนังสัตว์อสูรที่ไม่ได้ใช้จำนวนหนึ่งเป็นหลายส่วน เอาของไปขายให้ร้านค้าหลายร้านในนครเซิ่งตูทันที นอกจากผลึกอสูรขั้นสี่สองเม็ด หนังสัตว์อสูรขั้นสี่ผืนหนึ่ง รวมถึงสมุนไพรทิพย์ขั้นสี่ห้าต้น หลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยขายของ ที่ไม่ได้ใช้ซึ่งหามาได้ในแดนลับไปจนหมด เรียกได้ว่าขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดแล้ว กลับได้ศิลาทิพย์มาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น ก้อนเท่านั้น มีศิลาทิพย์ หนึ่งแสนห้าหมื่น ก้อนนี้ มากน้อยอย่างไร ในใจพวกเขาก็สงบลงได้บ้าง พวกเขาหาร้านน้ำชาร้านหนึ่งได้ก็ดื่มชาไปพลาง มองแผนที่ไปพลาง ยืนยันเส้นทางที่จะไปคราวนี้ แคว้นเทียนโยอยู่ทางใต้ พวกเราออกจากประตูเมืองทิศใต้ เดินทางตรงไปทางใต้ก็ถึง แต่ข้าอยากไปเมืองเทียนซินสักรอบก่อน ที่นั่นผลิตหินแร่จำนวนมาก จึงเป็นสถานที่ที่ช่างหลอมอุปกรณ์มักไปซื้อ และช่างหลอมอุปกรณ์ในท้องที่ก็มีอยู่มากมาย ข้าอยากไปดูเสียหน่อย ดูว่าจะหาช่างหลอมอุปกรณ์ขั้นสี่ที่ดีสักคน ช่วยเจ้าซ่อมแซมอุปกรณ์อาคมได้หรือไม่น่า การซ่อมร่มหมื่นตะวันเป็นเรื่องใหญ่ จำเป็นต้องทำให้เรียบร้อยเร็วที่สุด ไม่เช่นนั้น เสี่ยวรุ่ยก็ไม่มีอุปกรณ์อาคมเหมาะมือสักชิ้น แล้วจะไปจินโจวได้อย่างไรเล่า ได้ยินคนรักเอ่ยเช่นนี้ เฉียวรุ่ยก็ส่ายศีรษะ ไม่เป็นไร เรื่องอุปกรณ์อาคมค่อยว่ากันทีหลัง อย่างไรก็เร่งเดินทางก่อนเถอะ ไม่ ซ่อมอุปกรณ์อาคมให้เรียบร้อยก่อน พอพบสัตว์อสูรหรือศัตรูเข้า เจ้าจะได้มีหนทางปกป้องตนเองมากขึ้น หลิวเทียนฉีคิดว่าไม่กี่วันไม่ต่างกัน หนทางนี้ยังอีกยาวไกล หากเขาคาดไม่ผิด นาวาข้ามสวรรค์ลำนั้น เกรงว่าต้องรอแปดปีให้หลังถึงจะมาถึงท่าแคว้นเทียนโย เพราะในนิยายต้นฉบับเขียนไว้ชัดเจน พระเอก นางเอก นางเอกคนที่สอง เฉียวรุ่ย เซียวจื่อเยเว่ จงหลิง เมิ่งเฟยผู้คนเหล่านี้ ปีที่แปดหลังออกจากแดนลับเหิงอวีก็ไปจินโจว อืม ก็ ก็ดี เฉียวรุ่ยเห็นคนรักยืนยันอย่างหนักแน่น จึงได้แต่พยักหน้าตกลง หลังออกจากประตูเมืองนครเซิ่งตู่ หลิวเทียนชีกดพลังวัดขอ องค์ตนจากระดับดวงปราณช่วงต้น ลงมาถึงระดับสร้างหลักฐานช่วงต้นทันที เห็นคนรักกดระดับพลังวัดลงมาหนึ่งระดับเต็ม เฉียวรุ่ยกระพริบตาปริบ ออกมาข้างนอก เก็บพลังไว้มากหน่อย ถ่อมตัวไว้หน่อยย่อมดีกว่า เก็บไว้เป็นไพ่ในมือบ้าง เช่นนี้หากพบศัตรูที่แข็งแกร่ง อย่างน้อยก็มีโอกาสหนีเอาชีวิตรอด อื้อ เฉียวรุ่ยพยักหน้า กดพลังของตนลงมาถึงระดับสร้างหลักฐานช่วงต้นด้วย หลิวเทียนฉีมองคนรัก ส่งยิ้มอ่อนโยน เอากระบี่อาคมของตนออกมา พาขี่กระบี่จากไปด้วยกัน หลายวันให้หลัง พวกเขาเดินทางมาถึงเมืองเทียนซิน ทั้งสองคนหาโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งเข้าพักทันที กลางวันสืบสถานการณ์ของช่างหลอมอุปกรณ์ในเมือง กลางคืนพักผ่อนและฝึกฝนอยู่ในโรงเตี๊ยม สืบถามอยู่ในเมืองเทียนซินอยู่หลายวัน หลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยเข้าใจสถานการณ์ของช่างหลอมอุปกรณ์ขึ้นมาบ้าง ตกกลางคืนพวกเขาจึงนั่งหารือกัน ดูจากสถานการณ์ที่สืบในหลายวันมานี้ ที่เมืองเทียนซินมีช่างหลอมอุปกรณ์ขั้นสี่ที่มีชื่อเสียงอยู่สามคน คนหนึ่งคือหลันเซียง ช่างหลอมอุปกรณ์หญิงที่อาศัยอยู่ในเมืองฝั่งตะวันออก พลังระดับดวงปราณช่วงกลาง มีชื่อเสียงมาเกือบสามสิบปี คนต่อมาคือปรมาจารย์จงหนิง อาศัยอยู่เอ เมืองฝั่งเหนือ พลังระดับดวงปราณช่วงต้น มีชื่อเสียงอยู่บ้าง และก็มีเจ้าตระกูลฉินที่อาศัยอยู่ในเมืองอีกคน พลังระดับดวงปราณช่วงปลาย เป็นช่างหลอมอุปกรณ์หน้าเก่าคนหนึ่ง เทียนฉี เจ้าคิดว่าช่างหลอมอุปกรณ์สามคนนี้ พวกเราไปหาคนไหนถึงดีที่สุด เฉียวรุ่ยมองคนรัก ถามความเห็นของอีกฝ่าย คนจากตระกูลฉินพลังสูงเกินไป หากไปหาเขา ข้ากลัวว่าเขาจะฮุบอุปกรณ์อาคมกับวัตถุดิบของพวกเรา และพลังของพวกเรายังทำอันใดไม่ได้อีก จึงไม่เหมาะเกินไป ส่วนปรมาจารย์จงหนิง ระดับดวงปราณช่วงต้น อย่างไรก็ประสบการณ์น้อยเกิน หากไปหาเขาให้หลอมอุปกรณ์อาคมขั้นสี่ คงยากที่จะรับงานใหญ่ ได้ยินการวิเคราะห์ของคนรัก เฉียวรุ่ยพยักหน้าหงึก ถ้าเช่นนั้น ความเห็นของเทียนฉีคือไปหาหลันเซียง ช่างหลอมอุปกรณ์หญิงคนนั้นหรือ วิชาหลอมอุปกรณ์ของหลันเซียงไม่เลวทีเดียว นอกจากนี้ นางระดับดวงปราณช่วงกลาง พวกเราสองคนจัดการนาง น่าจะมั่นใจได้อยู่บ้าง ร่มมือตะวันกับศิลาแสงดาวล้วนเป็นของดี เพราะอย่างนั้นหลิวเทียนฉีไม่ยินดีไปหาช่างหลอมอุปกรณ์ที่พลังแข็งแกร่งเกินไปหรอก เขากังวลการถูกฮุบของที่สุด อืม มีเหตุผล ถ้าอย่างนั้น วันพรุ่งนี้พวกเราไปหาปรมาจารย์ยหลันเซียงกันเถอะ ดี หลังกำหนดเรื่องนี้ได้หลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยถึงวางใจ วันต่อมา ทั้งสองคนมาถึงสมาคมสุคนธรสที่เมืองฝั่งตะวันออก ที่พำนักของอาจารย์หลันเซียง เป็นที่พักที่งามสง่าแห่งหนึ่ง สองข้างประตูใหญ่ปลูกต้นหลิวบังแดดไว้มากมาย เรือนทั้งหลังล้อมด้วยต้นไม้เขียวขจี มองแวบหนึ่งเหมือนเรือนหลังนี้สร้างอยู่ในต้นไม้นัก หลิวเทียนฉีก้าวไปข้างหน้า เคาะห่วงประตูเบาๆ ครู่หนึ่ง บุรุษหนุ่มเปิดประตูใหญ่บานหนึ่งออกมา เขามองหลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยที่อยู่นอกประตู ไม่ทราบว่า สหายผู้ฝึกตนทั้งสองมีสิ่งใดชี้แนะหรือ เห็นทั้งสองคนล้วนพลังระดับสร้างหลักฐานช่วงต้น บุรุษชุดดำทั้งตัวจึงก้มศีรษะให้เล็กน้อยอย่างมีมารยาท พวกเรามาขอพบปรมาจารย์หลันเซียง ต้องการให้หลอมอุปกรณ์อาคมชิ้นหนึ่งนะประเมินบุรุษชุดดำบนจรดล่างรอบหนึ่ง หลิวเทียนฉีคิดในใจ ได้ยินว่าหลันเซียงเลี้ยงดูนายบำเรอไว้ในบ้านสามคน บุรุษคนนี้พลังระดับสร้างหลักฐานช่วงกลาง แม้พลังไม่สูง แต่หน้าตากลับหล่อเหลางอดงามยิ่ง กว่าครึ่งคงเป็นนายบำเรอของหลันเซียงสินะ ได้ยินคำนี้ บุรุษชุดดำพยักหน้ารับ ที่แท้เป็นเช่นนี้ ทั้งสองท่านเชิญด้านนี้ หลังถูก บุรุษชุดดำเชิญเข้ามาในเรือน เห็นบุปผาทิพย์นานาชนิดสีสันสวยสดงดงามเต็มเรือน เฉียวรุ่ยอดเลิกคิ้วไม่ได้ ไม่ใช่บอกกันว่าปรมาจารย์หลันเซียงเป็นสายอัคคีหรือ ทำไมยังปลูกบุปผาทิพย์มากเช่นนี้เล่า ว่าตามหลักแล้ว ผู้ฝึกตนสายพฤกษามีพรสวรรค์ ในการปลูกบุปผาทิพย์กับสมุนไพรทิพย์มากที่สุด ส่วนผู้ฝึกตนสายอัคคีส่วนใหญ่ไม่มีพรสวรรค์ มักปลูกบุปผาทิพย์กับสมุนไพรทิพย์ตายง่ายดายยิ่ง อ้อ บุปผาทิพย์เหล่านี้ไม่ใช่นายท่านปลูก เป็นข้าน้อยปลูกเองขอรับ บุรุษผู้นั้นยิ้มน้อยๆ พลางบอกเสียงเบา ได้ยินคำนี้ เฉียวรุ่ยมีสีหน้าประหลาดใจ ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ มองไปทางบุรุษชุดดำ ท่านนี่ไร้กาจเสียจริง สหายผู้ฝึกตนชมเกินไปแล้ว บุรุษชุดดำยกมุมปากโค้ง ส่งรอยยิ้มมีเสน่ห์ให้ เห็นบุรุษชุดดำยิ้มขึ้นมาประหนึ่งอาบละโมสัน เฉียวรุ่ยตะลึงวูบหนึ่ง จริงอย่างที่ว่า คนหน้าตางามย่อมแตกต่าง ยิ้มขึ้นมาล้วนหน้ามองเช่นนั้น เห็นบุรุษชุดดำหยุดเท้า ขยับดวงตาดอกท้อคู่นั้นปล่อยกระแสไฟฟ้าใส่เสี่ยวรุ่ยของตน ใบหน้าหลิวเทียนฉีบึ้งตึง เขาเอ่ยเสียงเย็น รบกวนสหายผู้ฝึกตนนำทางด้วย ขอรับ บุรุษชุดดำเหลือบมองมือที่จูงเฉียวรุ่ย ไว้ของหลิวเทียนฉีแล้วยิ้มนิดหน่อย พาเดินหน้าต่อ เฉียวรุ่ยเห็นคนรักหน้าทะมึนก็หัวเราะคิกคักพลางคิด เทียนฉีของตน ต้องหึงเหลวไหลอยู่แน่ๆ ยังกล้ายิ้มอีก ประเดี๋ยวกลับไป คอยดูสิข้าจะจัดการเจ้าอย่างไร หลิวเทียนฉีก้มหน้าประชิดริมหูของเฉียวรุ่ย ใช้เสียงที่ได้ยินเพียงสองคนบอก เทียนฉี หึงแล้วหรือ เฉียวรุ่ยหันมากระพริบตาใส่เขาอย่างซุกซน เจ้ารอดู หลิวเทียนฉีหน้าบึ้ง หยิกเอวอ่อนของเฉียวรุ่ยทีหนึ่ง โอ้ย ถูกหยิกโดยไม่ทันตั้งตัว เฉียวรุ่ยจึงไม่ได้ป้องกัน บุรุษชุดดำเหลือบมองคู่รักเยาว์วัยกระเซ้าเย้าแหย่กันด้านหลังร่างทีหน ก่อนพาทั้งสองคนมาถึงในโถงรับแขก ทั้งสองท่านโปรดรอที่นี่สักครู่ ข้าจะไปเชิญนายท่านมา ต้องรบกวนท่านแล้ว หลิวเทียนฉีมองอีกฝ่ายด้วยสายตาเรียบเฉย กระทั่งเขาจากไป เมื่อบุรุษชุดดำเดินไป เฉียวรุ่ยพลันรู้สึกถึงสายตาเย็นเยียบสองสายตกบนร่างของตน เขาเงยหน้าขึ้น มองไปทางที่มาของสายตาอย่างจนปัญญา เทียนฉี ข้า แค่มองเขาทีเดียวเอง เจ้าทำอะไรเล่า เฉียวรุ่ยกระพริบตาอย่างไร้เดียงสา พูดด้วยสีหน้าน้อยใจ แค่บังเอิญมองอีกฝ่ายเท่านั้น เทียนฉีนี่ขี้หึงจริงเชียว ห้ามมองบุรุษคนอื่น หลิวเทียนฉีถลึงตาใส่คนรัก เรียกร้องอย่างเผด็จการ ได้ได้ ไม่มอง เทียนฉีไม่ให้ข้ามอง ข้าก็ไม่มอง เฉียวรุ่ยเป็นฝ่ายจับมือเขา เอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าประจบ เจ้านี่นะ หลิวเทียนฉีจิ้มหน้าผากคนรักเล็กน้อย ถอนหายใจอย่างแผ่วเบา ทั้งสองคนรออยู่ในโถงรับแขกเป็นเวลาจิบชาหนึ่งถ้วย สตรีสวมกระโปรงสีน้ำเงินครามคนหนึ่ง ก็เดินออกมาจากด้านในพร้อมกับบุรุษชุดดำ สหายผู้ฝึกตนทั้งสองท่าน นี่คือนายท่านของข้า ปรมาจารย์หลันเซียง บุรุษชุดดำแนะนำเสียงแผ่ว ผู้เยาว์คารวะผู้อาวุโส หลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยรีบคำนับ ศิษย์หลานทั้งสอง ไม่ต้องมากพิธี เอ ชินนั่ง หลันเซียงพูดพลางนั่งลงบนตำแหน่งเจ้าบ้านด้วยท่วงท่าสบายๆ ขอบคุณผู้อาวุโส หลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยพยักหน้า นั่งลงบนเก้าอี้ด้านข้างด้วยกัน แม้จะบอกว่าทุกคนล้วนเป็นระดับดวงปราณ เรียกผู้อาวุโสคำหนึ่งให้ความรู้สึกเสียเปรียบอยู่บ้าง แต่หลิวเทียนฉีรู้สึกว่าสตรีคนนี้อายุสองร้อยกว่าปีแล้ว เป็นย่าของตนยังได้ ดังนั้น เรียกผู้อาวุโสสักคำย่อมไม่มีปัญหา เฉียวรุ่ยเห็นปรมาจารย์หลันเซียง อดเลิกคิ้วไม่ได้ แม้บอกว่าอายุสองร้อยกว่าปี แต่ดูแลตนเองอย่างเหมาะสม ทั้งยังพลังระดับดวงปราณช่วงกลาง สภาพใบหน้าจึงดูราวกับอายุแค่ยี่สิบกว่า ช่างเหมาะสมกับบุรุษชุดดำที่อยู่ข้างกายนางอย่างยิ่ง แต่หน้าตาของคนผู้นี้ไม่ใช่สิ่งที่เฉียวรุ่ยสนใจที่สุด ที่เขาสนใจคือพลังของอีกฝ่ายต่างหาก อีกฝ่ายกับเฉียวรุ่ยเป็นสายอัคคีบริสุทธิ์เหมือนกัน แต่พลังระดับดวงปราณช่วงกลาง หากสู้กับนางขึ้นมา ไม่รู้ว่าตนจะสู้กับอีกฝ่ายได้กี่กระบวนท่ากันนะ ในฐานะผู้ฝึกยุทธ เฉียวรุ่ยชื่นชอบการต่อสู้เฉกเช่นผู้ฝึกยุทธคนอื่น ในกระดูกมีความกระหายศึกพลุ่งพล่านอยู่ เห็นบุคคลที่ท้าทายเช่นนี้ปรากฏตัวตรงหน้า ยากที่จะเลี่ยงไม่ให้มีความคิดอยากท้าสู้ขึก ค้นมาอยู่บ้าง ทว่าท่าทางกระตือรือร้นอยากลองของเขา ในสายตาของหลิวเทียนฉีกลับไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นแม้แต่น้อย เห็นคนรักตะลึงกับบุรุษครั้งก่อน และมาตะลึงกับหลันเซียงอีก ใบหน้าของเขาจึงดำขึ้นสามส่วน ไม่ทราบว่าหลานทั้งสองอยากลองอุปกรณ์อาคมอะไร หลันเซียงมองหลิวเทียนฉีแล้วถามเสียงเบา นี่ หลิวเทียนฉีเลิกคิ้ว ชำเลืองมองไปทางบุรุษชุดดำที่ยืนอยู่ด้านข้าง อ่า ข้าจะไปชงชาให้สหายผู้ฝึกตนทั้งสอง บุรุษชุดดำเข้าใจในทันที เขาหมุนตัวออกไป หลังเห็นบุรุษชุดดำเดินออกไปโดยไม่ลืม ช่วยพวกเขาปิดประตูห้อง หลิวเทียนฉีก็พยักหน้าน้อยๆ หันมามองหลันเซียง เป็นเช่นนี้ท่านปรมาจารย์ ในมือพวกเรามีอุปกรณ์อาคมขั้นสามที่เสียหายชิ้นหนึ่งอยู่ พวกเราถึงอยากซ่อมอุปกรณ์อาคมสักหน่อย อ้อ เอามาให้ข้าดูหน่อยสิ หลันเซียงอ้าปาก ส่งสัญญาณให้เอาอุปกรณ์อาคมออกมา อ่า อยู่นี่ขอรับ เฉียวรุ่ยพูดพลางเอาร่มหมื่นตะวันของตนออกมา หลันเซียงยื่นมือไปรับร่มหมื่นตะวันที่เต็มไปด้วยรอยขาดคันนั้นมา อดเลิกคิ้วขึ้นไม่ได้ แปลก ทำไมอุปกรณ์อาคมที่อยู่ในมือถึงรู้สึกอบอุ่น ไม่เหมือนใครเช่นนี้นะ อุปกรณ์อาคมนี่เสียหายหนักหนานัก หากซ่อมต้องเอ ติมวัตถุดิบหลอมอุปกรณ์ก่อน หลันเซียงพินิจร่มที่เสียหายหนักในมืออย่างละเอียดอีกเล็กน้อย บอกด้วยน้ำเสียงจริงจัง พวกเราเตรียมวัตถุดิบมาแล้ว เฉียวรุ่ยพูดพลางเอาศิลาแสงดาวขั้นสี่ออกมา เห็นศิลาแสงดาวขั้นสี่ก้อนนั้น หลันเซียงพลันตะลึงเล็กน้อย ในดวงตามีความละโมบสายหนึ่งแล่นผ่านก่อนจางหาย คิดจะผสานวัตถุดิบขั้นสี่เข้าไปในอุปกรณ์อาคมขั้นสาม นี่เท่ากับจะหลอมอุปกรณ์อาคมขั้นสี่ชิ้นหนึ่ง ราคานี้ ย่อมไม่ใช่ราคาของการซ่อมอุปกรณ์อาคมขั้นสามนัก หลันเซียงมองทั้งสองคน เตือนประโยคหนึ่งอย่างหวังดี ผู้อาวุโสเอ่ยราคามาเถอะหลิวเทียนฉีเตรียมใจกับเรื่องนี้มาแล้ว หนึ่งแสนก้อนศิลาทิพย์ นอกจากนี้ ข้าไม่รับประกันว่าจะทำสำเร็จ หากล้มเหลว ข้าไม่รับค่าเหนื่อยหนึ่งแสนก้อนศิลาทิพย์ได้ แต่ข้าจะไม่ชดใช้อุปกรณ์อาคมกับวัตถุดิบของพวกเจ้า จุดนี้หวังว่าพวกเจ้าจะเข้าใจ หลันเซียงเอ่ยอย่างจริงจัง แน่นอน หลิวเทียนฉีพยักหน้าเห็นด้วย แสน หนึ่งแสนก้อนหรือ ได้ยินราคานี้ เฉียวรุ่ยกลืนน้ำลายเอื้อกๆรู้สึกปวดใจเล็กน้อย พวกเขาขายสมบัติทั้งหมดที่ได้มาในแดนลับ ตอนนี้มีเพียงหนึ่งแสนห้าหมื่นก้อนศิลาทิพย์เท่านั้น อีกฝ่ายกลับ บออ้าปากบอกแสนก้อนเชียวนะ หลอมอุปกรณ์อาคมขั้นสี่ อย่างไรก็เป็นงานค่อนข้างใหญ่ และอุปกรณ์อาคมขั้นสี่ชิ้นหนึ่ง ในงานประมูลนะ อย่างน้อยที่สุดก็ขายได้ สามแสนถึงห้าแสนก้อนศิลาทิพย์ ราคาขึ้นลงไม่เท่ากัน เพราะอย่างนั้น หนึ่งแสนก้อนศิลาทิพย์นี้นับว่าไม่สูงนัก หลันเซียงพูดเหมือนเป็นเรื่องสมควร อ้อ ได้ยินอีกฝ่ายเอ่ยเช่นนี้ เฉียวรุ่ยพยักหน้าเล็กน้อย ก็รู้อยู่ว่าหลอมอุปกรณ์อาคมขั้นสี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้อื่นเรียกแสนก้อนศิลาทิพย์ก็สมควรแล้ว ตกลง นี่คือห้าหมื่นก้อนศิลาทิพย์ หลังงานเสร็จผู้เยาว์ค่อยมอบอีกห้าหมื่นก้อนศิลาทิพย์ให้ผู้อาวุโสหลิวเทียนฉีพูดพลางเอาห้าหมื่นก้อนศิลาทิพย์ออกมา มอบให้อีกฝ่ายพร้อมกับศิลาแสงดาว ได้ หากไม่สำเร็จ ศิลาทิพย์ห้าหมื่นก้อนนี้ ข้าจะคืนให้เจ้า หลันเซียงรับศิลาทิพย์กับศิลาแสงดาวมา ก่อนรับประกันอย่างจริงจัง เช่นนี้ก็รบกวนผู้อาวุโสแล้ว หลิวเทียนฉีพูดพลางก้มศีรษะ คำนับเต็มท่าให้ทีหนึ่ง สามวันให้หลัง พวกเจ้าสองคนจงมารับอุปกรณ์อาคม ขอรับ ผู้เยาว์ขอตัว หลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยลุกขึ้น เดินออกไปด้วยกัน ระหว่างทางกลับโรงเตี๊ยม เฉียวรุ่ยพลันรู้สึกด้านหลังเย็น เยียบวูบหนึ่ง พอหันไปเห็นคนรักหน้าทะมึน เขาถึงหัวเราะ ฮ่าฮ่า เจ้าทำอะไรเล่า ยังหึงอีกหรือ หลันเซียงหน้าตางามหรือ หลิวเทียนฉีจ้องอีกฝ่าย ถามอย่างไม่สบอารมณ์ ใช้ได้ แต่แก่เกินไป เฉียวรุ่ยยักไหล่ บอกตามความจริง ได้ยินเข้า หลิวเทียนฉีแค่นเสียงทีหนึ่ง สีหน้าผ่อนคลายลง เจ้ารู้ก็ดี ผู้หญิงคนนั้นอายุสองร้อยกว่าปีแล้ว เป็นย่าเจ้าได้เลยเชียว เชอ นางแก่เท่าไรแล้วเกี่ยวอันใดกับข้าเล่า ข้าไม่ใช่นายบำเรอของนางสักหน่อย เฉียวรุ่ยพูดเต็มปากเต็มคำ ไม่อยากเป็นนายบำเรอของผู้อื่น แล้วเจ้าจ้องผู้อื่นทำไมเล่า เขาไม่พลาดท่าทางตะลึงยามคนรักมองอีกฝ่ายหรอกนะ เทียนฉี เจ้าไม่สังเกตหรือ ข้ากับนางสายอัคคีบริสุทธิ์เหมือนกัน เจ้าว่าหากข้าท้าสู้กับนาง ข้าจะสู้ชนะนางได้ไหม พูดถึงตรงนี้ เฉียวรุ่ยกลับมาเลือดร้อน พลุ่งพล่านเล็กน้อย เรื่องนี้พูดไม่ง่ายเลย เสี่ยวรุ่ยระดับดวงปราณช่วงต้น หลันเซียงระดับดวงปราณช่วงกลาง หากพูดถึงวิชาพลังทิพย์ เสี่ยวรุ่ยย่อมสู้อีกฝ่ายไม่ได้ แต่เสี่ยวรุ่ยเป็นผู้ฝึกยุทธ พลังยุทธย่อมสูงกว่าช่างหลอมอุปกรณ์คนหนึ่งมาก ฉะนั้น หากลงมือกันขึ้นมาจริง ใช่ว่าเสี่ยวรุ่ยจะไร้กำลังต่อสู้ ไม่เช่นนั้น สามวันให้หลัง ข้าขอไปท้าสู้ดูสักหน่อยนะ เฉียวรุ่ยจับแขนหลิวเทียนฉี หารือกับคนรักเสียงเบา อย่าได้คิดเชียว จัดการเรื่องอุปกรณ์อาคมเรียบร้อย พวกเราจะไปจากที่นี่ ล้อเล่นอะไร หลิวเทียนฉีไม่ใช่คนโง่เสียหน่อย จะให้เฉียวรุ่ยไปท้าสู้กับคู่ต่อสู้ระดับดวงปราณช่วงกลางคนหนึ่งได้อย่างไรเล่า เรื่องอันตรายป่านนั้น เขาไม่มีทางให้เสี่ยวรุ่ยไปทำหรอก อ้อ ก็จริง พวกเรายังต้องเร่งเดินทางไปแคว้นเทียนโยนี่ เรื่องไปจินโจวตามหาบิดาไม่อาจชักช้าได้ รู้ก็ดี พูดถึงเร่งเดินทาง คนรักก้มศีรษะลงทันที หลิวเทียนฉียกมุมปากอย่างพึงพอใจพลางคิด เสี่ยวรุ่ยนี่นะ รู้จักความเหมาะสมเสียด้วย โอ้ พี่สาวมาดูเร็ว นี่ใคร หลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยเดินไปพักหนึ่ง กลับถูกผู้ฝึกตนหญิงเดินเข้ามาขวาง เห็นคนที่มา หลิวเทียนฉีอึ้งไปนิดหน่อย ชั่วขณะหนึ่งเขาจำไม่ได้ แต่เมื่อเฉียวรุ่ยเห็นสตรีสองคนนั้น ใบหน้าน้อยเริ่มดำทะมึน ดวงตาทั้งคู่แดงดั่งโลหิต เพราะความเครียดแค้น ฮ่าฮ่า ข้ายังคิดว่าใครกัน ที่แท้ก็สารเลวที่เห็นคนจะตายกลับไม่ช่วยสองคนนั่นเอง สตรีชุดแดงเห็นหลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยก็ถลึงตาใส่อย่างดูแคลนทีหะ หนึ่ง ท่าทางที่มองพวกเขาเหมือนมองของโสโครก ที่ทั้งสกปรกและน่าเกลียดสองกอง ฉินซวงซวง ฉินฟางฟาง พวกเจ้าคนต่ำช้า เฉียวรุ่ยใช้มือชี้ทั้งสองคน ตะเบงเสียงคำราม ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้นอย่างที่สุด คิดถึงเรื่องบนเขาเทียนมู่ที่คนต่ำช้าสองคนนี้ ผลักตนกับตงเฟิงเข้าใส่สัตว์อสูร และเพื่อช่วยตน เทียนฉีจึงถูกอสูรแมงมุมสุนัขน่ารังเกียจแทงทะลุหัวไหล่ หลั่งเลือดมากมาย ได้รับบาดเจ็บหนัก เฉียวรุ่ยนึกแค้นจนเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟัน อยากฉีกคนต่ำช้าพวกนี้ไปเลี้ยงสัตว์อสูรยิ่งนัก ได้ยินคนรักตะโกนชื่อพวกนาง หลิวเทียนฉีจึงนึกออกว่าสองคนนี้เป็นผู้ใด ที่แท้ก็คนรู้จักเก่าแก่นี่เอง หลิวเทียนฉีมองทั้งสองคนก่อนยกมุมปากเย็นชา ใบหน้าเย็นเยียบประหนึ่งเกล็ดน้ำแข็ง คนต่ำช้าสองคนนี้ถึงกับลอบเล่นงานเสี่ยวรุ่ย ไม่รู้จักกลัวตายจริงๆ วันนี้ต้องให้พวกนางได้ชดใช้ ฮ่าฮ่า พวกเจ้าสองคน ไม่ใช่ว่าไปร่วมการคัดเลือกของวิทยาลัยเซิ่งตูหรือ นี่สามสิบปีผ่านไปแล้ว ทำไมยังพลังระดับสร้างหลักฐานช่วงต้นอยู่อีก ฉินซงซวงมองหลิวเทียนฉีที่มีสีหน้าเย็นเยียบ กับเฉียวรุ่ยที่สองตาแดงดังโลหิต สีหน้าข้างแค้นพลางหัวเราะถาม พี่สาว คนธรรมดาบ่หานอหานอ เช่นนี้อย่างพวกเขาจะเทียบกับท่านได้อย่างไรเล่า ท่านเป็นถึงอัจฉริยะแห่งการฝึกฝนเชียวนะ พูดถึงตรงนี้ ฉินฟางฟางก็หัวเราะเบาๆ เฮ้อ หลิวเทียนฉีแค่นเสียงทีหนึ่ง เกือบถูกฉินฟางฟางคนนี้ทำให้โมโหจนหัวเราะแล้ว สามสิบกว่าปี จากระดับสร้างหลักฐานช่วงต้นมาถึงระดับสร้างหลักฐานช่วงกลาง ความเร็วนี้เรียกอัจฉริยะได้ด้วยหรือ ถ้าเช่นนั้น ชื่ออัจฉริยะนี่ก็ราคาถูกจริงนัก พวกเจ้าคนต่ำช้า ข้าจะฉีกพวกเจ้าเป็นชิ้นๆ ไปเลี้ยงสัตว์อสูร เฉียวรุ่ยมองสองพี่น้องที่หัวเราะอย่างโอหังแล้วเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟัน กล้าทำร้ายเทียนฉีของข้า สมควรถูกสับศพเป็นหมื่นท่อน เห็นฉินทรงซวงระดับสร้างหลักฐานช่วงกลาง กับฉินฟางฟาระดับสร้างหลักฐานช่วงต้น หลิวเทียนฉีเม้มริมฝีปาก ไม่พูดถ้อยคำไร้สาระ โยนยันเขตแดนแผ่นหนึ่งออกมา ปิดผนึกมิติทั้งหมดไว้ทันที ฮ่าฮ่า เจ้ากล้าปิดผนึกมิติ ช่างกล้าจริงนัก ฉินฟางฟางสัมผัสได้ว่าฉับพลัน ข้างกายไม่มีคนเดินเท้าสักคนก็กระพริบตาอย่างไม่อยากเชื่อ หัวเราะเสียงดัง เจ้าตัวไม่รู้จักกลัวตาย ปีนั้นพวกเจ้าเห็นคนจะตายกลับไม่ช่วยที่เขาเทียนมู่ ทำให้พวกเราถูกคัดออกตกรอบ วันนี้ข้าจะให้พวกเจ้าชดใช้ พูดถึงตรงนี้ ฮ่อ ฉินซวงซวงก็ชักแส้ของตนออกมา ถูกต้อง จะให้พวกเจ้าสุนัขที่เห็นคนจะตายไม่คิดช่วยได้ รู้ถึงความไร้กาจของพวกเราพี่น้องตระกูลฉินสักหน่อย ฉินฟางฟางพูดพลางเอากระบี่อาคมขั้นสามเล่มหนึ่งออกมา คนต่ำช้าคู่นี้ ข้าจะแก้แค้นให้เทียนฉี เชือดพวกเจ้าสุนัขสองตัวนี้เสีย ไม่รอให้หลิวเทียนฉีลงมือ เฉียวรุ่ยพูดจบก็พุ่งเข้าใส่สองพี่น้องอย่างเคียดแค้นเป็นคนแรก เห็นคนรักขยับก่อน หลิวเทียนฉีจึงรั้งอยู่ที่เดิมไม่ขยับ อย่างไรก็แค่คนโง่เขลาพลังวัดระดับสร้างหลักฐานสองคน เสี่ยวรุ่ยจัดการได้อยู่แล้ว จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ